รวมภาพแอฟ ทักษอรในลุคใหม่นักบินสุดเท่สง่าสุดๆ นักแสดงสาวมากความสามารถของวงการบันเทิงอีกคนอย่างแอฟ ทักษอร ภักดิ์สุขเจริญ จากที่ทุกคนได้เห็นและชินตาลุคสาวหวานเรียบร้อยของเธอแล้วนั้น ก็มีอีกลุคที่น้อยครั้งจะได้เห็น หลังจากที่เธอคัมแบ็กเข้าวงการละคร ได้รับบทบาทสาวเท่ในละครเรื่องใหม่ โดยงานนี้ทำเอาเราจะได้เห็นลุคใหม่แปลกตา ที่ดูมุมไหนก็เท่ไปซะหมด โดยเธอได้โพสต์ภาพที่อยู่ในชุดนักบินหญิงแต่งเครื่องแบบเต็มยศ พร้อมทั้งภาพที่อยู่ในลุคเสื้อกล้ามสุดเท่ วันนี้จะพาไปชมลุคเท่ของเธอกัน ลองชมกันเลยค่ะ